สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปการแก้ปัญหานะ โดยที่หลังจากที่เคนติดตั้งตัว Olarila เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวเวอร์ชั่นอันเนี้ยจะไม่ใช่ Catalina นะ เคนเลือกเปลี่ยนเป็น Mojave นะครับ เพราะว่าเคนลง Catalina แล้วมันมีปัญหาเยอะนะ ในคลิปนี้จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องเสียงนะ
KanexKane Channel
ก็ให้เข้ามาที่ Sound นะครับ จะเห็นว่า Output มันไม่มีเห็นไหม ก็แสดงว่าเนี่ยเคนไม่สามารถเล่นเพลงหรือว่าส่งเสียงอะไรออกมาจากเครื่องได้นะครับ โดยที่อย่างเช่นเข้า YouTube นะฮะ แล้วก็เข้าสักเพลงนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันไม่มีเสียง เพราะว่ามันหาแหล่งเสียงไม่เจอนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแก้ปัญหากัน สิ่งแรกที่คุณจะต้องหาให้ได้นะ ว่าเครื่องของคุณอ่ะมันใช้ชิปอะไร ใช้การ์ดตัวไหน ใช้เสียงของอะไรอ่ะ อย่างของเคนอันเนี้ย เอ็ม เอส ไอ จี เอฟ หกสามแปด อาร์ ซี ถูกป่ะ แล้วเคนไป search เจอที่เว็บหนึ่งชื่อเว็บว่า flipcard dot com นะฮะ เนี่ย เจอตัวเนี้ย เคนก็เลยลองกดเข้ามาดู แล้วเคนก็เห็นว่า เออ มันเป็น จี เอฟ หกสาม เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นด้านหลังอ่ะ มันเป็น แปด อาร์ ดี แต่ว่าเคนคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ติดกันมากกับ แปด อาร์ ซี นะครับ เคนก็เลยเลื่อนลงมาดู แล้วเคนก็เจออันนี้ นี่ Sound Chip เห็นไหม มันคือ Realtek เอ แอล ซี แปดเก้าสอง ครับ ซึ่งมันก็น่าจะใช่ เคนรู้แค่ว่า เอ้ย ไอ sound card ของเคน sound chip ของเคนเนี่ยมันคือ Realtek แต่เคนไม่รู้ว่าซีรีส์ด้านหลังมันคืออะไร ก็เอาเป็นว่าน่าจะใช่ คือ เอ็ม เอส ไอ มันหายากมาก เคนไม่เข้าใจว่า คือเหมือนกับพอทำข้อมูลเสร็จ เขาทำข้อมูลเสร็จปุ๊บ แล้วเครื่องมันลบออกไปเขาก็ลบหน้าเว็บทิ้งไปเลย ก็คือไม่มีข้อมูลส่วนนี้เลย อ่ะ เอาเป็นว่าเราหาเจอแล้วชิปนี้ จากนั้นครับไป search คำว่า Apple เอ แอล ซี กดเข้ามาลิงก์แรกเลยครับ ของ Accidentilla ใช่ไหมโอ้โหชื่ออ่านยากจัง พอมาหน้านี้ปุ๊บนะครับ ไปที่วิกิตรงนี้ฮะ วิกิ จากนั้นคลิกที่ incomplete support table ตรงนี้นะครับ แล้วก็ search เลยเมื่อกี้ของเรา แปดเก้าสอง ถูกไหมอ่ะ แปดเก้าสอง ก็ search แปดเก้าสอง แปดเก้าสอง อาจจะเจอตัวนี้ ซึ่งพอเจอตัวนี้ปุ๊บ ให้เราดูตัวเลขตรงนี้ไว้หรือจะก๊อปเก็บไว้ก็ได้นะ อ่ะ ก๊อปเก็บไว้นะฮะ มีหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด อะไรพวกเนี้ย คือ อันเนี้ยมันเป็นสล็อตเหมือนกับเป็นช่องให้เราเลือก อ่ะเอาถือว่าเข้าใจก่อนว่ามันเป็นช่องนะ เสร็จปุ๊บ อันเนี้ยคือปิดได้เลย ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ปิดได้เลย ให้เรามาที่ Clover Configurator ถ้าใครยังมีแฟลชไดรฟ์อยู่นะ หรือว่าถ้าใครก๊อปที่เครื่องไว้ก็ให้เปิด ถ้าอยู่ในแฟลชไดรฟ์หลังจากที่เข้าไปแฟลชไดรฟ์แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ไฟล์ถูกไหม แล้วก็จะมีโปรแกรมพวกเนี้ย แล้วมันก็จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Clover Configurator มาด้วยนะ เคนอะ Copy จากแฟลชไดรฟ์ลงมาเนี่ยแหละ อ่ะให้เราทำการเปิดนะครับ พอเปิดปุ๊บ ให้มาที่ Mount อี เอฟ ไอ ครับ แล้ว Mount อี เอฟ ไอ ของ ฮาร์ดดิสก์เราขึ้นมา ได้แล้วครับ แล้วก็ เลือก Open Partition นะครับ จากนั้นนะครับ ก่อนจะไปทำการแก้ config dot plist นะ ให้มาตัว Kex Installer ก่อนนะฮะ มาที่ตัวนี้นะ แล้วก็เลือกที่ โอ เอส version เป็น Other นะครับ จากนั้นเลือก Lilu กับ Apple เอ แอล ซี กดดาวน์โหลดนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งเข้าไปใน อี เอฟ ไอ ของเราที่เราเมาส์ขึ้นมาเมื่อกี้นะ พอเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราไปที่ตัว อี เอฟ ไอ ของเราเมื่อกี้ที่เมาส์ขึ้นมานี่ได้นี้นะฮะ เข้าไปที่โฟลเดอร์ อี เอฟ ไอ นะ เข้าไปที่ Clover นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ config dot plist ที่เราใช้นะ เสร็จปุ๊บทำการเปิด config dot plist ขึ้นมา นี่นะฮะ มันจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะ เสร็จปุ๊บไปที่ device ครับ ตอนนี้จะเป็นงานยากของทุกคนแล้วนะฮะ ให้มาดูตรงช่องนี้ครับ ช่อง audio ตรงนี้นะ มันจะมีคำว่า inject อยู่ถูกไหม อย่างของเคนเนี่ย ตอนนี้มันเลือก default อยู่ที่ สาม บางคนมันเลือก detect นะ บางคนอาจจะเลือก no บางคนอาจจะไม่มีก็ได้ แต่ของเคนอ่ะมัน default อยู่ที่ สาม แบบนี้นะครับ จำตัวเลขที่เราก๊อปมาได้ไหมฮะ นี่ครับ ตัวเลขที่เราทำการก๊อปมานะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ลองมันทีละตัวครับ แล้วกด save reboot ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเจอตัวที่ใช่ อย่างของเคนเนี่ย เคนไปลองมาแล้ว ได้ที่เลข ยี่สิบแปด นะครับ ทีเนี้ยเคนจะใส่เลข ยี่สิบแปด เข้าไป ถ้าใครไม่รู้ก็สุ่มมาก็ได้นะ อ่ะอย่างตอนแรกอาจจะแบบ อ๋อเลข เก้าสิบ น่าจะใช่ เอามาใส่แล้วลอง save ดูก่อน แล้วก็ไป reboot เครื่อง แล้วก็มาลองดูว่าเสียงมันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ก็ แปลว่าเลข เก้าสิบ ไม่ใช่ ให้ไปลองเลขอื่นจนกว่าจะได้ อ่ะของเคนเลข ยี่สิบแปด ใส่เสร็จปุ๊บนะครับ เลือกไฟล์แล้วคลิก save คลิก save ปุ๊บปิดเลย พอปิดเนี่ยมันจะขึ้นว่าไอ้ config plist เนี่ยมันไม่ support อะไรสักอย่างนะฮะ แต่คือไม่ต้องสนใจกดโอเคได้เลย ปิดไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ปิด เสร็จปุ๊บก็ restart เครื่องเลย อ่า restart เครื่องมาแล้วนะฮะ กดเข้าไปเลย หลังจากเข้ามาแล้วเราก็ไปเช็คเสียงครับ System Preference Sound จะเห็นว่าตอนนี้เห็นไหมเคนเลือกถูกไง ไอตัว internal speaker มันก็เลยโผล่ขึ้นมาเห็นไหม แล้วก็ถ้าใครอยากให้มันโชว์มุมขวาก็ให้ติ๊กตรงนี้นะ โชว์ volume in menu bar นะครับ ถ้าไม่ติ๊กมันจะไม่โชว์นะ เห็นไหมมุมขวามันหายไปแล้ว อ่ะก็ติ๊กให้มันโชว์นะครับ อันนี้คือแปลว่าใช้ได้ อ่ะ ลองเปิดไฟล์อะไรขึ้นมาก็ได้สักอันหนึ่งเพื่อเช็คเสียง
난 숨을 꼭 참고.
อ่า เรียบร้อยครับ แก้เสียงได้แล้วนะครับสำหรับ Olarila Image Mojave นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้เคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย